เจริญพรคุณนัท หรือยามเช้า เดี๋ยวเราจะได้อ่านพระสูตรและนั่งสมาธิกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสะภควโตบุพคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปเราจะได้รู้จักพระสูตรนี้นะครับพระสูตรชื่อว่า อุปยสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อมหาสมุทรน้ำขึ้นย่อมทำให้แม่น้ำใหญ่ขึ้น น้ำขึ้น เมื่อแม่น้ำใหญ่น้ำขึ้นย่อมทำให้แม่น้ำน้อยน้ำขึ้น เมื่อแม่น้ำน้อยน้ำขึ้น ย่อมทำให้บึงใหญ่น้ำขึ้น เมื่อบึงใหญ่น้ำขึ้นย่อมทำให้บึงน้อย น้ำขึ้นฉันใด ภิกษุทั้งหลายเมื่ออวิชชาเกิดขึ้นย่อมทำให้สังขารเกิด เมื่อสังขารเกิดย่อมทำให้วิญญาณเกิด เมื่อวิญญาณเกิดย่อมทำให้นามรูปเกิดเมื่อนามรูปเกิดย่อมทำให้สฬายตนะเกิด เมื่อสฬายตนะเกิดย่อมทำให้ผัสสะเกิด เมื่อผัสสะเกิดย่อมทำให้เวทนาเกิดเมื่อเวทนาเกิดย่อมทำให้ตัณหาเกิดเมื่อตัณหาเกิดย่อมทำให้อุปาทานเกิด เมื่ออุปาทานเกิดย่อมทำให้ภพเกิด เมื่อภพเกิดย่อมทำให้ชาติเกิดเมื่อชาติเกิดย่อมทำให้ ชรามรณะ และมรณะเกิดฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุหลายเมื่อมหาสมุทรน้ำขึ้นย่อมทำให้แม่น้ำใหญ่ เมื่อมหาสมุทรน้ำลดย่อมทำให้แม่น้ำใหญ่น้ำลด ลงนะฮะเมื่อแม่น้ำใหญ่ลดลง ย่อมทำให้แม่น้ำน้อยลดลงเมื่อแม่น้ำน้อยลดลงย่อมทำให้บึงใหญ่ลดลงเมื่อบึงใหญ่ลดลงย่อมทำให้บึงน้อยลดลงฉันใด เมื่อวิชาไม่เกิดย่อมทำให้สังขารไม่เกิดเมื่อสังขารไม่เกิดย่อมทำให้วิญญาณไม่เกิดเมื่อวิญญาณไม่เกิดย่อมทำให้นามรูปไม่เกิด เมื่อนามรูปไม่เกิดย่อมทำให้สฬายตนะไม่เกิด เมื่อสฬายตนะไม่เกิดย่อมทำให้ผัสสะไม่เกิด เมื่อผัสสะไม่เกิดย่อมทำให้เวทนาไม่เกิดเมื่อเวทนาไม่เกิดย่อมทำให้ตัณหาไม่เกิดเมื่อตัณหา ไม่เกิดย่อมทำให้อุปทานไม่เกิด เมื่ออุปทานไม่เกิด ย่อมทำให้ภพไม่เกิดเมื่อภพไม่เกิดย่อมทำให้ชาติไม่เกิดเมื่อชาติไม่เกิดย่อมทำให้ชรามรณะไม่เกิดฉันนั้นเหมือนกัน จบพระสูตรอันนี้ก็เป็น เข้าใจว่าเป็นแก่นธรรมเลยนะฮะมัน ลองมองดูเนาะ ข้อความตอนแรกน่าจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ก็คือเรื่องนี้พระอานนท์ได้ฟังมาจากพระเจ้าอีกทีหนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้เนี่ยเป็นคำของพระอานนท์นะ ก็ได้เล่าตามที่พระเจ้าตรัสสอนภิกษุทั้งหลายเนาะ เรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วก็พูดถึงแม่น้ำนะพูดถึงมหาสมุทรนะ พอมหาสมุทรน้ำมันขึ้นมาขึ้นมาใช่ไหม มันน้ำ สูงขึ้นนะ แม่น้ำใหญ่ก็สูงขึ้น แม่น้ำใหญ่สูงนะแม่น้ำน้อยก็สูงขึ้น แล้วก็บึงใหญ่บึงน้อยตามลำดับ พระองค์ก็เปรียบเสมือนกับอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้ในอริยสัจสี่ ไม่รู้เรื่อง ตัวตนไม่รู้เรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นต้นนะ กล่าวง่ายๆคือ การไม่รู้ในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย ไม่รู้ว่าการไม่ว่าจะเกิดเป็นความทุกข์ใช่ไหม ทุกข์เพราะกิเลส ไม่รู้ว่าช่องทางในการกำจัดกิเลสมีอยู่จริงหรือการหลุดพ้นมีอยู่นะฮะ การไม่รู้ไม่เข้าใจในอริยสัจในความจริงเหล่านี้ ทำให้เกิด สังขารนะคือความมีเจตนาจะทำดีทำชั่วทำนู่นทำนี่ต่างๆพอมีความตั้งใจหรือมีเจตนาเกิดขึ้นก็เกิด วิญญาณคือการรับรู้การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสในทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเป็นเหตุ ทำให้เกิดรูปเกิดนาม เกิดดาวเกิดเขาขึ้นมานะคือเกิด ตัวตนนั่นเองนะขึ้นมาเกิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะเรียกว่า เกิดนามรูป นามรูปเกิดการผัสสะคืออะไร สฬายตนะนะสฬายตนะคือ เกิดอายตนะทาง ที่สัมผัสโลกได้แก่ตาหู จมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดผัสสะคือการกระทบกันระหว่างตากับภาพ หูประสาทหูกับเสียง จมูกกับกลิ่นนี่คือการสัมผัสกันถูกต้องกัน เมื่อเกิดสัมผัสแล้วก็เกิดเวทนาความสุขความทุกข์รู้สึกเฉยๆซึ่งสิ่งนั้นมันกระตุ้นให้เกิดความตัณหาคืออยากได้ไม่อยากได้ อยากมีอยากเป็นต่างๆซึ่งความอยากทำให้เกิดความอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่าต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะมีความสุขอย่างเงี้ย แล้วยุบอุปทานนั่นเองก็เกิดภพเกิดชาติเกิดความนึกคิดต่างๆปรุงแต่งขึ้นมา มากมาย สุดท้ายก็เกิดกระบวนการเวียนว่ายตายเกิดเกิดทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จักจบจากสิ้นอันนี้คือกระบวนการแห่งทุกข์ คุณนัท นะแต่ถ้าจะ ตัดกระบวนการนี้ก็ต้องอาศัยการ ฝึกเจริญสติเนาะเพื่อที่จะ ละกิเลสที่เรียกว่าอวิชชา ก็คือถ้า ละกิเลสได้หมดกิเลสหมดความไม่รู้ไม่เข้าใจในความจริงชีวิตคือมีปัญญานั่นเองนะมีปัญญารู้ว่าอะไรคือกิเลสอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นน่ะ แล้วก็กำจัดเหตุแห่งทุกข์ได้ พ้นจากความทุกข์ได้ อันนี้เรียกว่าอวิชชาหมดไปเพราะหมดไป การปรุงแต่งเนาะคิดดีคิดร้ายต่างๆก็หายไป วิญญาณ นามรูปนะการสัมผัสต่างๆเวทนาตัณหาความทะยานอยากทั้งหลายก็จะหมดไป พูดง่ายกระบวนการเวียนว่ายตายเกิดก็จะจบสิ้นไป ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดและทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก อันนี้เป็นคำสอนในพระสูตรนี้ซึ่ง เราเรียกหลักการอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะคืออาศัยกันและกันเกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้ อีกสิ่งจึงเกิดขึ้นเพราะมีอีกสิ่งนั้นก็มีเหตุปัจจัยทำให้เกิดสิ่งอื่นตามมาอันนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะแต่ละอย่างก็อิงอาศัยกันเกิด คุณท่านได้ยินอะไรยังมีคำถามอะไรพิเศษไหมเอ่ย
ก็จากบทสนทนาเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันก็เกี่ยวพันกันนะว่ามันเริ่มจากความไม่รู้
อือฮึ
วิชาก็ส่งผลแบบ ไปเรื่อยๆเลย
อือฮึ
ซึ่งพอ เกริ่นนำด้วย หลักธรรมชาติมหาสมุทรทำให้แม่น้ำสูงขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบเห็นความเชื่อมโยงว่า เพราะมันเป็น มีความเชื่อมโยงกันนะยกตัวอย่างเทียบอะไรเงี้ย ซึ่งจะเห็นว่าบางอย่างแล้วก็ เห็นความเชื่อมโยงว่าเราทำไมเราถึงมา บางอย่างมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ว่า ส่งผลกระทบมาบางอย่าง
อืม
ว่ามันทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเคเยี่ยมเลยครับก็ขอบคุณมากนะก็ เพราะฉะนั้นเราจึงควรปฏิบัติธรรมนะควรฝึกหัดพัฒนาตนเองเพื่อละกิเลสทั้งหลาย ครับอ่ะพร้อมนะครับเนาะ ครับใช้ส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนทุกตนเถิด สาธุโมทนาคุณนัทนะครับเจอกันวันหลังเจริญพร